สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Garena Free Fire EP ที่139 นะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะพาทุกคนไปดู ของรางวัลจากฟรี ไม่ใช่ดิของรางวัลจาก Booyahpass นะคนดู นี่ซึ่ง ของรางวัลที่มันเป็นชุดที่สวมใส่ได้ของสายฟรีก็คือแว่นนะ แว่นนี้ชื่อว่าแว่นปลาทองนะคนดู <laughs> นี่ จากซีซั่น4นะที่ชื่อว่าต้าวปลาทองสองใจนะ โอเคก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปแต่งไก่ด้วยนะคนดูนี่ แต่งแค่ใส่แว่นอย่างเดียวนะคนดูโหเป็นยังไงล่ะ นี่ นะว่า ใช้ได้นะคนดู โอเคก็ไม่พูดมากเดี๋ยวไปดูการเล่นจริงในโหมดหมาป่าเดียวดายกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเคมานะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกมนะครับ มาเกมแรกก็ขอเลือกแม็ก7กันก่อนเลยนะครับทุกคน โอ้ฝั่งนู้นตัวตึงว่ะหัวแคนเหรอ มาเราก็หัวแคนหัวแคน vs หัวแคนนะมาดิ เอ้าอันนี้ลองแคนลืมไป ลืมบอกไปเปลี่ยน ID เป็นลองแคนแล้วอันนี้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันจะเข้ามาแล้ว สวย อีกตัวอยู่ฝั่งโน้น เจ็บหนักเจ็บหนักจะอ้อมให้ สวย หมดตี้ ไม่ต้องแอคใส่เขานะเดี๋ยวเขาแอคใส่กลับ อย่าเหมือนกับเอซี่คนในแคนของเรานะ <laughs> ชอบแอคใส่เขาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ มาซ้ายก่อน ซ้ายอยู่ด้านบน ดาวดาวดาว อีกตัวน่าจะกำลังอ้อมนี่ไงจริงด้วย อู้ช่วยหน่อยเจ็บหนักแล้วโน โอ้สวย โอ้ เมื่อกี้น่าจะกดผิดปุ่มแล้ว <laughs> ไป โอ้ซองควงดีเซิร์ต ห้าวจังนะเรา สายไฮไลท์บอครับนี่ มาอยู่ด้วยกันไว้กัน นี่ไงห้าวนักไงเอ้ยแป๊บนึงลืมปิดชื่อเดี๋ยวโดนดราม่า ดันดิเดี๋ยวอ้อมให้ สวย ก็เหมือนเดิมนะวันนี้ไม่ได้มาเล่นไฮไลท์นะคนดู มาเล่นปกตินะคนดู เล่นชิวๆคนดู ลืมปิดชื่อเฉยๆเลย จะโดนดราม่าไหมครับนี่ แล้วมันปาไปหาเพื่อนมันทำไม เอ้า เรียบร้อย แตกหนึ่ง อยู่ข้างล่างอีกตัว ปาระเบิดไปแล้ว มันวิ่งออกมาแล้ว เดี๋ยวดันให้เฝ้าไว้ก่อน นี่ไงเรียบร้อย หมดตี้ ปา เกมต่อไป เกมสุดท้ายนะคนดู แว่นปลาทองสองใจ นี่ เพื่อนเราเลสไนเปอร์ก็แต่งไก่มาเหมือนกัน เฮ้ย มีดวิน ลูกซอง สวย ตามมา ตามมา ป่าใส่กันเองทำไมวะ ดาวหนึ่ง เหลือตัว ตัวอยู่ไหนเนี่ย มันอ้อมหลัง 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 เอ้ย เลส สวย กดไลค์ให้เลย โอเค เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ